สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวหนองคายก็สิพามาเบิ่ง อ่า บรรยากาศเนาะค่ะ มาเชียร์กีฬาวอลเลย์บอลนะคะ มาเชียร์น้องบีมเนาะค่ะ พิมพิชยา ก๊กรัมย์นะคะ อ่า นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยนะคะ ที่เพิ่นมาเล่นอยู่ อั่น ในประเทศเยอรมันนะคะเนาะ สาวหนองคายก็มาเบิ่งค่ะ ขับรถมาประมาณสองร้อยกิโลเมตรค่ะ แล้วก็มาเบิ่ง อั่น น้องบีมเนาะค่ะ ก็มาให้กำลังใจค่ะ คนไทยนำกันเนาะค่ะ เป็น อ่า การเบิ่งวอลเลย์บอลที่มีความสุขมากมากหลายหลายค่ะ พี่น้องค่ะ เพราะว่าได้ถ่ายรูปกับนางพร้อมเนาะค่ะเนาะ นางเป็นคนอัธยาศัยดีดีค่ะ พิมพิธี พิมพิชยา ก๊กรัมย์เนาะค่ะ เดี๋ยวตอนสุดท้ายสาวหนองคายก็สิเอา อ่า รูปที่ถ่ายกับบีมมาให้เบิ่งเนาะค่ะ บรรยากาศภายในก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ อ่า ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นฝั่งของชเวรีนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ อ่า ฝั่งตรงข้ามก็สิเป็นฝั่งของ เอ่อ อาเคินเนาะค่ะเนาะ อ่า บรรยากาศภายในก็สิประมาณนี้ค่ะ คนก็เริ่มเต็มเริ่มเข้ามาหลายแล้วเนาะค่ะเนาะ คนไทยก็ อ่า ประมาณสี่ห้าคนเข้ามาให้กำลังใจน้องบีมเนาะค่ะเนาะ เอ่อ ครับ ก็สิประมาณนี้ค่ะค่ะเนาะ เอ่อ เกมก็ เออ ก็บ่เท่าใดเนาะค่ะ น้องบีมก็ยังปรับตัวบ่ได้ ได้ได้เท่าใดเนาะค่ะ เพื่อเข้ากับทีมเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เก่งหลายหลายค่ะ น้องบีมเนาะค่ะเนาะ เบิ่งบรรยากาศรอบรอบเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อืม สาวหนองคายขับรถไปแล้วก็ไปนอนอยู่โรงแรมอยู่อาเคินเนาะค่ะเนาะ หนึ่งคืนค่ะ เพื่อไปเบิ่งน้องบีมเนาะค่ะเนาะ มักหลายค่ะพี่น้อง กีฬาวอลเลย์บอลค่ะ เป็นกีฬาที่มักแล้วก็ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมมากเลยค่ะ เบิ่งค่ะ ลงมาแล้วค่ะ ก็ปล่อยนักกีฬาลงมาแต่ละคนนะคะ อ้า เพิ่นสุดยอดเลยค่ะ เป็น อ่า น้องบีมเป็นทีมเยือนเนาะค่ะเนาะ ขับรถมาประมาณสี่ สี่ร้อยกว่ากิโลเมตรคือกันเนาะค่ะเนาะ ก็ไกลอยู่ค่ะ เชอรีนเนาะค่ะเนาะ สาวหนองคายไปเบิ่งตั้งแต่วันพุธเนาะค่ะ เพิ่งเอาบรรยากาศมา มาให้เบิ่งเนาะค่ะ บ่ทันได้มีเวลาที่ตัดวิดีโอลงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ บรรยากาศภายในก็ ก็สิมีเพลง มันก็บ่ค่อยยิ่งใหญ่เท่า อ่า อ่า ฟุตบอลเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า เอ่อ กีฬาก็เป็นยอดนิยมค่ะ กีฬาวอลเลย์บอลคือกันค่ะ เบิ่งน้องบีมเลาก็แตะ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 มือค่ะ เบิ่งค่ะ สาวบีมคนสวยของเราเนาะค่ะ ราชินีบีหลังเนาะค่ะเนาะ สุดยอดมากมากค่ะ ให้กำลังใจค่ะ น้องบีมก็ได้ลงเซตสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ ประมาณบ่หลายค่ะ ค่อยๆปรับตัวไปเนาะค่ะเนาะ เพื่อ เอ่อ เอ่อ แมตช์หน้าจะได้ลงเต็มเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแมตช์ต่อไปเพิ่นได้ลงเต็มแมตช์เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแมตช์นี้สาวหนองคายเอาบรรยากาศข้างในมาให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ ก็สิประมาณนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นใส่เบอร์ยี่สิบแปดเนาะค่ะ แต่ว่า อ่า ทีมชาติไทยเพิ่นใส่เบอร์สิบหกเนาะค่ะเนาะ น้องบีม สุดยอดค่ะ คนเก่งค่ะ ราชินีบีหลังของประเทศไทยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามาอยู่ อ่า ลีกเยอรมันก็ต้องปรับตัวนะ มาเล่นหัวเสาเนาะค่ะ เพราะว่าบีหลังมีอั่นคนตีซ้ายอยู่แล้วค่ะ ของประเทศ อ่า เนเธอร์แลนด์ค่ะ สุดยอดค่ะน้องบีมค่ะ พี่น้องค่ะ โอ๊ย มีความสุขค่ะ ไปเบิ่งอั่นวอลเลย์บอลกับน้องอั่น กับคุณสามีแล้วก็ไปเจอน้องบีมคนไทยนำกันค่ะ เพิ่นยิ้มดีดี สาวหนองคายก็ทักทายเพิ่นบอกว่าเหนื่อยไหมเป็นยังไงบ้างว่าซั้น มาอยู่เยอรมันเพิ่นก็ว่าโอเคค่ะ เพิ่น เพิ่นก็เลยถามสาวหนองคายว่าอยู่ที่นี่เหรอคะ บ่ค่ะ ขับรถมาประมาณสองร้อยกิโลเมตร โอ้ เพิ่นก็ท้วงสาวหนองคายเนาะ ใจรักค่ะน้องบีมค่ะ สุดยอดค่ะ มาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะก็สิเป็นบรรยากาศการแข่งเนาะค่ะ แต่ว่าเซตแรกเซตสองน้องบีมบ่ได้ลงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปกติน้องบีมก็สิเล่นบีหลังเนาะค่ะ แต่ว่าเขามีบีหลังประจำทีมอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิประมาณนี้ค่ะ อื้อ เบิ่งบรรยากาศค่ะ ก็สิฝั่งตรงที่สาวหนองคายอยู่ก็มันจะมีแต่ทีมของชเวลีนเนาะค่ะเนาะ <laughs> เพิ่นน่ะน้องบีมก็ท่าลงอยู่เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เลยค่ะพี่น้อง เป็น อ่า บ่ค่อยอั่น บ่ค่อยอั่นคึกคักเท่าฟุตบอลที่อย่าง อย่างที่บอกไปล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ม่วนคือกันค่ะ ให้กำลังใจคนไทยค่ะ คนไทยบ่ บ่ถิ้มกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า พู้นน่ะพี่น้อง น้องบีมลงแล้วค่ะ พู้นน่ะรับบอล โอ๊ย เพิ่นบ่แม่นอั่นมืออาชีพในการรับบอลแรกเนาะค่ะ เพราะปกติเพิ่นเล่นอยู่เมืองไทยเพิ่นก็เล่น อ่า บีหลังเนาะค่ะ บ่ได้ค่อยได้รับบอลแรกค่ะพี่น้อง เบิ่งคนไทยค่ะ เพิ่นก็มาให้กำลังใจค่ะ น้องบีมชนะแล้วจ้า เบิ่งค่ะ หลังจากน้องบีมชนะแล้วก็มาแปะแปะแปะมือนะคะเนาะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนค่ะ